ทันไหม
แผลเลย
นู่นพาน้องวิ่งไปนู่นนะ
ฮะมานี่
เออไปไปไปกับพี่ไปกับพี่ไปไปแม่ไปด้วยแม่ไปด้วย โอ้ย วิ่งก็วิ่งแล้ว ปัดให้น้องเลย ดูน้องด้วยวิ่งไทย
แผลเลย
นั่นเห็นไหม ไหนแม่ดูดิโอ้ยเลือดเลยเนาะพี่ไฟนี่
เดี๋ยวก็หาย
โอ้ยไหนแม่ดูดิแม่ดูดิ
นิดเดียวเอง
โอ้ยแม่ปอกให้มามามา มามาใกล้ๆแม่
ฮะ เอา
ลากน้องก็ลากจน
โอ้มาลุกก็เกยมาลุกก็เกยเพียงหายแล้ว
เออไม่เป็นไรหายแล้ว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 
หายแล้วหายแล้ว
ไปไหน อืม
จักรยาน
เอาเจ้า
ข้างหลังอะแม่
หืม เออเดี๋ยวน้องก็หลบเองแหละ
โอ้ข้างหลังมันจะไปได้